One News ตรงไปตรงมา
คุณผู้ชมครับภาพความชุลมุนวุ่นวายระหว่างคณะสงฆ์ที่พยายามจะฝ่าแนวกั้นของทหารเพื่อเข้าไปร่วมแถลงจุดยืนต่อรัฐบาลว่าไม่ต้องการให้ใครมาย่ำยีคณะสงฆ์ที่พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมเมื่อวานนี้นะครับได้ปรากฏชื่อของพระรูปหนึ่งครับก็คือพระเมธีธรรมาจารย์ซึ่งเป็นฟันเฟืองสำคัญของการเคลื่อนไหวในครั้งนี้ครับ
การปะทะระหว่างคณะสงฆ์และทหารมีจุดเริ่มต้นจากพระเมธีธรรมาจารย์เลขาธิการศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยนัดหมายพระสงฆ์และองค์กรภาคีพุทธบริษัทสี่ทั่วประเทศมาร่วมชุมนุมที่พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมและแถลงจุดยืนต่อรัฐบาลไม่ให้กลุ่มบุคคลบางกลุ่มมาย่ำยีคณะสงฆ์ ก่อนหน้านี้พระเมธีธรรมาจารย์ก็เคยมีบทบาทสำคัญในการเคลื่อนไหวทางการเมืองยุครัฐบาลทักษิณชินวัตรและยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร สำหรับเส้นทางของพระเมธีธรรมาจารย์ก็ไม่ธรรมดาสมเด็จพระสังฆราชมีพระบัญชาแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งทางพระสังฆาธิการเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหารพร้อมดำรงตำแหน่งรองอธิการบดีฝ่ายประชาสัมพันธ์และเผยแผ่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ต่อมาได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าพระราชทานสมณศักดิ์เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญยกมีราชทินนามตามสัญญาบัตรประกอบพัดยศสมณศักดิ์ว่าพระเมธีธรรมาจารย์ แม้ว่าการเคลื่อนไหวของพระเมธีธรรมาจารย์จะเป็นการเคลื่อนไหวในนามของเลขาธิการของศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยจะยุติลงแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้แต่ตำแหน่งรองอธิการบดีฝ่ายประชาสัมพันธ์ก็มีพลังที่จะนัดพระสงฆ์มาเจริญพุทธมนต์ทั่วประเทศได้ง่ายและยิ่งได้รับแรงหนุนจากกลุ่มธรรมกายขณะที่สังคมก็ยังเกิดข้อกังขาว่าพระสงฆ์ควรยุ่งเกี่ยวกับการเมืองหรือไม่
One News ตรงไปตรงมา